กันน้ำมันกระเด็น
โอ้ยสงสารน่ะ
อุปกรณ์เสริม
เอ็นดูแล้ว อันนี้ตี 1แล้วนะคะคุณเจดค่ะ <laughs> ทำอะไรกินไหมคะ เอ็นดูแล้ว เติ้ลทำอะไรกิน พี่เน
อุปกรณ์เสริม กันเด็น
ทำไมนะ
กันน้ำมันกระเด็นกันน้ำมันกระเด็นกันน้ำมันกระเด็น
โอ้โห
เราจะตีน้ำมัน
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดูแอบดู
เห็นไหม
โอ้ยสงสารนะสงสารนะสงสารนะ คุณครูไม่อยู่
จิกหมอนแล้วพี่เนต้องซื้อหมอนคืน FC แล้วนะ
แล้วหนูคิดถึงพี่ไหม
แล้วพี่เนคิดถึงหนูไหมอะ
คิดถึง
พี่เนแค่คิดถึง หนูอะคิดถึง
ไปแปรงฟัน
ยอด